สวัสดีครับ สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์เลขฐานนะครับ ใน เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด สัญลักษณ์เลขฐานภาษา C นะครับ สมมุติว่าเลขสิบห้านะครับเราจะยกตัวอย่างเลขสิบห้านะครับเลขสิบห้าเลขฐานสิบนะครับ ถ้าเป็นเลขฐานสิบก็ใช้ตรงๆครับ ใช้ตรงๆเลยไม่ต้องมีอะไรสัญลักษณ์อะไรบอกนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขฐานสิบหกครับเลขฐานสิบหกจะต้องมีสัญลักษณ์ ศูนย์ เอ็กซ์ ครับนำหน้าตัวเลขนะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ นำหน้านะครับจะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้ทั้งนั้นนะครับ เช่นอย่างนี้นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ เอฟ นะครับ หรือเสียง S ศูนย์ F นะครับพิมพ์เล็กนะครับ หรือ ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ ก็ได้ครับ ถ้าข้างหน้าไม่มีค่านะครับหมายความว่าข้างหน้าไม่มีค่าหมายความว่าเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ ก็ตัดทิ้งไปได้ครับ ใช้ตัวเดียวครับตัวเดียวคือสี่บิตครับแต่อาจงงครับ เมื่อเราประกาศเป็นแปดบิตเราเจอแบบนี้ตัวเดียวเท่ากับสี่บิต อาจจะทำให้สับสนครับ เขาก็เลยใส่ศูนย์อีกหนึ่งตัวครับ เป็นตัวละสี่บิตนะครับก็เท่ากับแปดบิตครับ แต่ในกรณีที่ใครไม่สับสนก็สามารถใช้ตัวเดียวได้ครับ ในกรณีที่มีศูนย์นำหน้านะครับ ศูนย์ด้านหน้าครับ ต่อไปเลขฐานสองครับ เลขฐานสองจะต้องขึ้นต้นด้วย ศูนย์ บี ครับ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้เช่นกันครับ เช่น ศูนย์ บี นะครับ แล้วก็ตามด้วย ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 นะครับ เลขฐานสองจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ขึ้นต้นด้วยสัญลักษณ์ ศูนย์ บี ครับ หรือจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ ศูนย์ บี หนึ่ง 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 ถ้าเป็นสิบห้านะครับ หมายความว่าด้านหน้าเป็นศูนย์ตัดทิ้งไปให้หมดเลยครับ ถือว่าไม่มีค่านะครับไม่มีค่าแล้วก็เขียนอย่างนี้ได้ครับ แต่บางครั้งอาจสับสนนะครับก็ต้องใส่ไปนะครับให้ครบแปดบิตแต่ถ้าคนที่ไม่สับสนก็ไม่ต้องมีครับ อ่าตัวริมเล็กก็ได้ครับ อ่าแต่ compiler นะครับอ่า ซี ห้าสิบเอ็ด ครับ ซี ห้าสิบเอ็ด นะครับ ไม่สามารถเขียนเป็นเลขฐานสองได้นะครับ หมายความว่า ศูนย์ บี นี่ใช้ไม่ได้ครับไม่มีการเขียนเป็นเลขฐานสองนะครับ สำหรับ ซี ห้าสิบเอ็ด ครับ อ่าตัวอย่าง ตัวอย่างนะครับอ่าสิบห้านะครับ สิบห้าผมจะตั้งให้เป็นสิบห้านะครับอ่าในตะกี้เขียนว่าสิบห้านะครับ อ่าตรงนี้ อ่า ออกไปก่อนก็ได้ครับ นำการทดลองให้ดูนะครับ unsigned char a เท่ากับสิบห้านะครับ จะสามารถเป็นสิบห้าได้หรือไม่ อันนี้เลขฐานสิบนะครับเราก็ไม่ต้องกำหนดอะไรครับสิบห้าเลยครับ อ่า unsigned char ก็คือขอบเขตอ่าช่วงข้อมูลนะครับชนิดข้อมูลนะครับอยู่ในช่วงศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้าครับ อ่ A คือตัวแปรที่เราตั้งชื่อขึ้นเองครับ เท่ากับสิบห้านะครับ หมายความว่าเอาสิบห้ามาใส่ไว้ใน A นะครับ ทีนี้เราจะเอาค่าสิบห้านะครับ ว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะครับทำงาน compile ครับศูนย์ error ศูนย์ warning คลิก debug ครับ start stop ตรงนี้คลิกขวา remove ออกไปก่อนครับ เราก็คลิก add เข้ามาครับ คลิกขวา คลิก add to add a to one หนึ่งครับ มาแล้วนะครับ ศูนย์ x ศูนย์ f เห็นไหมครับ สิบห้า ก็คือ ศูนย์ x ศูนย์ f ครับ คลิกขวาให้เป็นเลข เลขฐานสิบครับ ได้ดูง่ายๆ สิบห้า ครับ a เท่ากับ สิบห้า ถูกต้องครับ ทีนี้ต่อไปครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่า สิบห้า เนี่ย เวลาแปลงเป็นเลขฐาน สิบหก เท่าไหร่ครับ เราก็ใช้เครื่องคิดเลขครับ คลิก view ครับ คลิกโปรแกรมเมอร์ครับ แล้วก็คลิก คลิก dec นะครับ ดี ซี นะครับ แล้วก็ใส่ สิบห้า ลงไปครับ จากนั้นก็คลิก hex ครับ คลิก hex มันก็จะทำการแปลงให้ครับ เป็น F นะครับ แล้วก็ใส่ F ลงไปครับ ดูว่ามันจะแสดงได้ไหมครับ เอ่อ A เท่ากับ F อ่า ถ้าเราไม่ใส่เลขนำหน้านะครับ ลองดูนะครับ คลิก debug คลิก start stop compile ครับ F ไม่ได้ระบุไว้นะครับ หมายความว่าไม่ผ่านครับ มันต้องใส่ศูนย์ x ให้มันนะครับ มันถึงจะยอม อ่า คลิกครับ compile ครับ ศูนย์ error ศูนย์ warning ใช้ได้แล้วครับ คลิก debug ครับ start stop ครับ A เท่ากับสิบห้าถูกต้องนะครับ เท่ากับสิบห้าแล้วครับ ถูกต้อง อ่า ต่อไปนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราใส่ F ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่งงนะครับ อันนี้unsigned char นี่จะเป็นช่วงชนิด เป็นชนิดข้อมูล แปด บิตครับ เป็น แปด บิตครับ อ่า ส่วนเลขฐาน สิบหก ตัวหนึ่งนี่จะเท่ากับ สี่ บิตครับ อย่างนี้บางคนอาจงงนะครับ ดังนั้นเขาจึงใส่ศูนย์อีกตัวครับ หมายความว่าตัวละ สี่ บิตครับ สี่ บิต สี่ บิต แปด บิต ก็จะไม่งงนะครับ แต่ถ้าใครไม่งงก็ไม่ต้องใส่ศูนย์ครับ แต่ถ้าใครงงก็ใส่ไปครับ เป็น สี่ บิต สี่ บิตครับ ต่อไปก็เป็นเลขฐานสองนะครับ ศูนย์ บี นะครับ เราจะลองเล่นเลขฐานสองดูนะครับ ศูนย์ บี นะครับ ถ้าถ้าเป็นเลขฐานสองจะเท่าไหร่ครับ แล้วก็เอาเครื่องคิดเลขมาครับ อันนี้เป็นเลขฐานสิบหกใช่ไหมครับ เราก็คลิก binary ตรงนี้นะครับ bin bin นะครับ คลิกเข้าไปครับ เป็นหนึ่งสี่ตัวครับ แล้วก็ใส่หนึ่งสี่ตัวเลยครับ ศูนย์ บี นะครับ ลองไม่ใส่ก่อนนะครับ อ่าลองไม่ใส่ก่อนว่ายอมไหมครับ อ่าปรากฏว่า compile ครับ อ้าวยอม มันมันไม่ใช่อะไรครับ มันเข้าใจว่าเป็นเลขฐานสิบหกครับ อ่ามันไม่ใช่ครับ มันเข้าใจว่าเป็นเลขฐานสิบครับ มันยอมก็จริงแต่ค่ามันผิดเพี้ยนนะครับ อ่า ลองดูนะครับ ค่ามันจะผิดนะครับ เห็นไหมครับ เรากำหนดค่าให้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ใช่ไหมมันออกมาเป็น แปดสิบเจ็ด ผิดนะครับ มันเกินช่วงของมัน มันก็จะค่าผิดพลาดนะครับ มันจะไม่ตรงค่ามันนะครับ มันจะเลยไปครับ อ่า เราต้องใช้ ศูนย์ บี ครับ มันจึงจะออกมาเป็น สิบห้า ได้นะครับ ศูนย์ บี นะครับนำหน้ามัน อ่า ทีนี้คลิกครับ ปรากฏว่าไม่ได้นะครับ ผิดกฎของเขานะครับ ทาง ซี ห้าหนึ่ง ไม่มีให้นะครับ ไม่ให้เขียนเป็นเลขฐานสองนะครับ อ่า ตกลงเขียนไม่ได้นะครับ ในเลขอ่าอ่า ใน ซี ห้าหนึ่ง ไม่ยอมนะครับ อ่า อันนี้ไม่สามารถเขียนได้ครับ อ่า สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ